บุญคุณยายบุญร้อยวันพี่น้อง เพิ่นมาล้างถ้วยซอย อิ่มก็อิ่มแล้วล่ะ เพิ่นไปหลายแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเปิดเพลง เพิ่นเปิดเพลงก็เลยถ่ายอิหยังบ่ได้เนาะ อันนี้คือแล้วงานแล้วการแล้วก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจัก 4-5 นาที พอได้ลงคลิปนำเพิ่นเนาะนะคะ แต่ว่ากับข้าวกับปลาก็คือแล้วแล้วพี่น้อง ห่อกินกลับบ้านกลับช่องกันอิ่มหนำสำราญแล้วก็เป็นเวลาล้างถ้วยล้างจานล้างชาม
มันลอยบ่มันหมด โอ้ย กินน้ำมีควัน โม่ไปใส่ เออ นั่นว่าเจ้าอย่าพึ่งเมียของ ไปบอกเขาเลย เจ้าหามเมีย เปลี่ยนหาแล้ว หนีหมด หญิงสิกินเล่นกินหัวบ่ได้เด้อ ฉันมาหาหรอก มันสิแล้วแล้ว แม่บอก น้องท่านน้องอยู่ แต่ว่าน้องหูว่าเจ้า เดี๋ยวไป
บ่ได้ยิน บ่ได้ยิน
โอ้ย ล้างถ้วยกับข้าว ข้าว
ข้าวกับสั้นและสั้นไล่สิว่าเด้ ข้าวกับสั้นไล่กับอยู่หั่นเด้ สิว่าเด้ อ้า บักนาวคือดกแท้บัดทีนี้ ปื๊ด เต็มต้นจำกำอยู่
นี่ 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 จากเด้อเนาะ ฮะ มีเฮียนข่อยบ่ อันนี้เจ้าเข้าจะเป็นเฮียน ท่านไหนว่าสี่ถุงเลย บ่แม่นเมียนนั่นไหน จ้า จ้า
มันแม่กะละมังลมออก เออ
ยกไปได้เนี่ย เพลงที่เอาไปส่งใส่กับ
อุ้ย เอาขวดน้อยมากรอกน้ำให้ข้าวหอมหน่อย สักสี่ห้าขวดนะ ขวดน้อยไปกรอกน้ำเข้าตู้เย็นนี่ ขวดบ่เบิดดอก แต่ว่าฝาเสียเบิด ยามกินแล้วบ่มีฝา ขวดหลายคัก แต่ว่าบ่มีฝา เบิ่งโทรศัพท์เฮาพี่น้อง กองเอเล่อยู่พุ้น <laughs> ข้าวหอมไปไหนล่ะ ข้าวหอมมาเอาขวดเปล่าไปไว้กรอกน้ำกินในตู้เย็นหน่อยสักสี่ห้าขวดหน่อย ดูแนวนั่งน้องสิ ทำไมน่ารักจังเลย อ่ะพี่น้อง ในเวลา 4-5 นาทีแล้ว ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ มีกับข้าวกับปลา อู้ อาหารการกินเหลือ พี่น้องในครัว เพิ่นมาซอยงานบุญคุณยาย 100 วันนะคะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ